โอเคครับผมก็สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับกันมาอยู่ในซีรีส์เดิมเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งคือซีรีส์เส้นทางสู่ตำนานนะครับ มันก็ได้มีอีเวนต์คริสต์มาสเข้ามานะ เออ มันก็นี่ไง มีตัวละครตัวละครเข้ามานะครับ Ranger ประเภทบินโกโก้ วิ โคตรเท่อะเออ แต่ไม่ได้สุ่มนะ อืม ผมก็จะมาหาเกียร์นะครับ เออ เกียร์ของคริสต์มาสนะ มันก็ได้อัปเดตเข้ามาก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ ทั้งหมด อืม ตื่นมาเพื่อมาแบบมาสุ่มเลยนะเนี่ย เอาจริงอะ <laughs> ตื่นมาเพื่อมาสุ่มเลย โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูเกียร์ที่แบบตัวละครที่ผมใส่ดีกว่านะ เออ ว่าแบบมันเป็นยังไงถึงจะต้องสุ่มนะครับ ทุกอย่างมันมีเหตุผลตลอดนะ เออ ในการที่เราจะไป สู่ตำนาน นี่นะครับ มันก็จะประมาณเนี้ย คือมันก็จะมีบางตัวที่แบบ ไม่ใช่บางตัวดิ ต้องบอกว่ามีหลายตัวที่แร่มันค่อนข้างสูงนะครับ อืม คือผมต้องการให้แร่มันน้อยไง เออ พอมันต้องการให้แร่น้อย ผมก็เลยต้องการหากระดิ่งที่มันมีเปอร์เซ็นต์ในการ ลดแร่ค่อนข้างเยอะนะครับ เออ มันทั้งกระดิ่งแล้วก็ช่องกลางอะ อะไรก็ได้อะ ให้มันลดแร่อะ ขอหน่อยอะ อื้อหือ มาถึงก็ได้ของเกลือหรือเปล่าเนี่ย <laughs> มาแล้วครับ ได้กระทาแรก กระทาคริสต์มาสนี่มันก็มีอะไรนะ พลังโจมตีพลังเลือดอะ แต่ เฮ้ย กระดิ่งมาแล้ว สามจุดแปด สามจุดแปด ก็ต้องไปคูณหกเอานะครับ ว่ามันได้เท่าไหร่ ตอนนี้ผมขอสักประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บวกอะ อืม แค่นี้น่าจะถือว่ายังโอเคอยู่นะครับ แล้วก็ผมก็จะมาสุ่ม สุ่ม สองพัน เพชร สำหรับปิดท้ายปีครั้งสุดท้ายแล้ว แล้วก็ จะพักเก็บเพชรยาวแล้วนะครับ อืม เดี๋ยวเราก็ค่อยไปสรุป สรุปคลิปอื่นว่าแบบการเติบโตเจริญเติบโตของเราแบบมีประมาณไหนแล้วนะ เออ เพราะว่าตอนนี้ผมเอาจริงๆผมดันได้ก็ถือว่าแบบดันได้อยู่เพชรสองอยู่นะ เออ มันก็เลยต้องมาเสริมเกียร์แบบเสริมเกียร์หน่อยไง เสริมเกียร์หน่อย อืม ได้กระดิ่งมาแล้วนะครับ อืม เดี๋ยว ค่อยไปหาเอา โอเค ได้มาสองกระดิ่ง ก็ถือว่ายังดีนะ เพราะว่ามันเอาไปใช้พวกแบบพวกตัวละครที่เราแบบไกลๆได้ไง เออ แบบพวกหาแบบ พีร้อยอย่างเงี้ย พวกตัวละครพีร้อยอย่างเงี้ย อืม ก็สุ่มไปสีสัน อืม มาแล้วเทียนคริสต์มาสนะครับ อืม โอ้โห ต่อด้วยปืนคริสต์มาสศักดิ์สิทธิ์ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ถ้าไม่สุ่มจะได้ไหม ไม่ได้ โอ้โห ได้คาถามาครบเลยวะ หกดาว เออ หกดาว เจ็ดดาว แปดดาว ได้หมดเลยนะ เออ โหดจัด ขออีก ขออีกแปดดาวอีกชิ้นได้ไหม ขอแปดดาวอีกแปด เอ้ย แปดชิ้นแล้วบ้าเลย อีกชิ้นได้ไหม อุ้ยมาอีกแล้วเจ็ดดาวว่ะ เฮ้ย มันเอาเรื่องนะ ตอนเช้านี่มันเอาเรื่องจริงๆนะ ฮันโถ เออกระดิ่งมาดิ จริงๆผมบอกเลยว่าผมค่อนข้างเน้นกระดิ่งนะครับเออเนี่ยได้กระดิ่งนี้มาก็อุ่นใจหน่อย ถือว่าแบบเจ๊งแจ๋วอะบอกเลยว่าเจ๊งแจ๋วอะตอนนี้ต้องการแบบลดแร่ลดแร่อย่างสูงเลยอะเพราะตัวละครทีมผมแบบแร่มันเยอะเกินไงอืมต้องการให้พวกแบบตัวละครแท้งมากเลยที่แบบ ลดแร่นะที่แบบเออเอามาลดแร่ได้อะ แล้วก็ ต้องวางแผนใหม่ อืมก็หมดครับ <laughs> พอมันหมดแล้วเลยต้องวางแผนใหม่ สองพัน เพชรได้หมดลงไปแล้วครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปเช็คเกียร์ที่เราแบบสุ่มได้มาดีกว่านะว่า มันได้อะไรบ้างนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้ได้เทียนคริสต์มาสนะแล้วก็ปืนคริสต์มาสคาถาวิเศษอืม นี่ไงประมาณนี้ แล้วก็มีหนึ่ง สอง สาม สี่ เออก็มีอยู่สี่ชิ้นนะส่วนเกงก็มีสองเสื้อหนึ่ง เสื้อสองเกงอุ้ยกางเกงเยอะเนี่ยแต่ได้ใช้ป่ะไม่รู้นะไม่นับแล้วกันเยอะจังเยอะจังวะ <laughs> กางเกงโคตรเยอะเลย เออมันรู้ว่าคนไม่ใช้แม่งมาเลยได้เยอะเปล่าวะอันนี้ก็มีนิดเดียวนะเออ เนี่ยสุดละสุดแค่คาถานี้ละ เออแต่อันนี้แม่งได้เยอะว่ะ เอออันท้ายอ๋อได้กระดิ่งมาหนึ่ง เจ็ดดาวมาหนึ่ง แม่นยำใช้ skill แล้วก็กระดิ่งมาสองสาม เออหมดละ ประมาณนี้มีประมาณสองสามชิ้นสี่ชิ้นห้าชิ้นเออประมาณห้าชิ้นอืม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเกียร์คริสต์มาสสุ่มไป สองพัน เพชรก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่ค่อนข้างสวยอยู่ก็สามารถเอามาเพิ่ม ความสามารถในทีมผมได้แน่นอนนะครับก็โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ